สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปหลักร้อยบน หลักร้อยบนก็มีหลากหลายสูตรนะคะท่านผู้ชม แต่ละสูตรก็ล้วนแล้วแต่เข้าที่ เก้าเจ็ดเก้า เราลองมาชมหลักร้อยบนสูตรนี้กันบ้าง เพื่อจะมีใครชอบแนวทางของสูตรนี้นะคะ สูตรหลักร้อยบน อันนี้จะเป็นแบบสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ ก็เลือกง่ายดีเนาะ มีแค่สามตัว อาจารย์เคยวางลักษณะแบบนี้ไปหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีหลักร้อยบนอีกแบบสองตัว แต่ดังนั้นอาจารย์จะไปวางเป็นแบบสามตัวตรงให้นะคะ อ่าดูสูตรนี้ไปก่อน ในตัวสูตรจะใช้ร้อยครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกหน่วยครั้งที่สี่และบวกหนึ่งคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งอันนี้มีการบวกตัวหนึ่งที่เป็นคงที่นะคะ ขีดเส้นก่อนเนาะ อันนี้หนึ่ง หนึ่งคงที่แล้วก็โอเคตามนี้แหละ เอาร้อยครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสองนะคะ ก่อนเริ่มต้น ตั้งแต่งวดที่ออกสองศูนย์สองอันนี้ระยะแปดงวดรวดเลยเนาะ สามตัวก็เดินดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครชอบตัวไหนก็มีโอกาสเสี่ยงโชคได้ เนื่องจากว่าไม่มีใครทราบว่ามันจะมาสูตรของมันจะมาของสูตรไหนนะ อ้าว เดี๋ยว สองศูนย์สองนะ หาก่อน นี่นะตั้งแต่งวดนี้เลย สองศูนย์สอง อ่ะเดี๋ยวตามคำสั่งสูตรใช้ตัวไหนบ้าง อาจารย์ก็จะดูให้นะคะ มาทำด้วยกัน ระยะสั้นๆนะ สองศูนย์สอง เป็น เป็นงวดแรก อ่ะสองสองก็ย้อนไปหนึ่งงวด เริ่มตั้งแต่แปดหนึ่งสองออกสี่หกมาทำ ร้อยครั้งที่หนึ่ง เลข เลขหกนะ ออกหกเก้าเก้า เอาหกคูณสอง เป็นสิบสองหน่วยครั้งที่สี่เลขเจ็ด แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ บวกกันเลยนะ สองกับเจ็ดเป็นเก้า เก้ากับหนึ่งก็เป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง และหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ออกสองศูนย์สอง อ่ะมาสอง เราต้องการหลักร้อยเลขสอง มีเลขสิบด้วยเนาะ ไม่เอานะ เอาแต่เลขสองนะ งวดแรก งวดที่หนึ่ง อันนี้หนึ่ง ก็เลขสอง จากที่เป็นหลักร้อย สองศูนย์สอง ต่อมางวดที่สองตัวออกสองศูนย์สองเราก็มาดูร้อยครั้งที่หนึ่ง เลขสามคูณสองเป็นหกหน่วยครั้งที่สี่เลขห้าบวกหนึ่งคงที่ หกกับห้าไปสิบเอ็ดหนึ่งกับหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามและบวกหนึ่งเป็นสี่ออกสี่สี่หกมาเลขสี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เลขหนึ่ง โอเค ต่อมางวดที่สาม ตรงที่ออกสี่สี่หก ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสามคูณสองเป็นหกหน่วยครั้งที่สี่เลขสองบวกหนึ่งคงที่ หกกับสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งออกเก้าห้าหนึ่งไง เอาเลขเก้านะเอาแต่เอาแต่หลักร้อย ทำไปแล้วก็ใส่ไปเลยเนาะ ต่อมา งวดที่สี่ตรงเก้าห้าหนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขเก้าคูณสองเป็นสิบแปด หน่วยครั้งที่สี่ตรงนี้สามสี่เก้าก็เอาเลขเก้ามาบวกหนึ่งคงที่ เป็นสิบเป็นสิบแปด ได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ออกเก้าเก้าศูนย์อ่ะ ศูนย์นี้รู้สึกจะแถมนะแถมสิบแถมหน่วย อันนี้ก็แถมหน่วย อันนี้ก็แถมสิบ อันนี้ก็แถมหน่วยแถมสิบ สูตรเดี๋ยวนี้ก็แถม ทั้งสิบทั้งหน่วย ว่าจะไม่สนใจก็อดสนใจไม่ได้เนาะ เห็นมันแถมเยอะ เก้า ต่อมา งวดที่ห้าแล้ว เร็วจังนะห้างวดแล้ว เก้าเก้าศูนย์มาดู ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสี่คูณสองเป็นแปดหน่วยครั้งที่สี่เลขหนึ่งและบวกหนึ่งคงที่แปดเก้าสิบได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองออกศูนย์เก้าเจ็ดนะ มาที่เลขศูนย์อ่ะอันนี้ไม่มีแถมไหมเนาะพอสนใจแล้วไม่มาเลยนะมาแต่หลักร้อยตัวเดียวเลย หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ วันนี้ใครจะมีใครถูกสามตัวตรงบ้างเนาะ ต่อมานะ งวดที่ออกศูนย์เก้าเจ็ดนะเรามาดูร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสอง สองสองก็ต้องเป็นสี่ หน่วย ครั้งที่สี่เลขสองแล้วก็หนึ่งคงที่ สี่กับสองก็เป็นหกเป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดและบวกหนึ่งเป็นเก้าออกเจ็ดห้าเจ็ดอ่ะ บนนิดเดียวนะมีการเบิ้ลท้าย คู่ คู่ถ่างอะ คู่ถ่างเนาะอย่างนี้เขาเรียกคู่ถ่าง มายังเดินอยู่นะเห็นไหม อืม ต่อมา งวดที่เจ็ดละ งวดที่เจ็ดก็มี เจ็ดห้าเจ็ดใช่ไหมร้อยครั้งที่หนึ่งศูนย์คูณสองได้ศูนย์หน่วยครั้งที่สี่ห้าแปดสี่ก็เอาเลขสี่มาแล้วบวกหนึ่งคงที่ ศูนย์สี่หนึ่งก็เป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกแล้วบวกหนึ่งเป็นเจ็ดออกห้าสี่สี่อ่ะ ได้แต่เลขห้านะอันนี้ ไปยังไงก็ได้นะเพราะว่าหลักร้อยขออย่ามันก็ยังไม่หลุดนะใช่ไหม อันนี้ก็แนวทางของ งวดที่เจ็ด ต่อมางวดที่แปด งวดที่แปดเราก็มาดูร้อยครั้งที่หนึ่งตรงที่ออกห้าสี่สี่ ตรงนี้ออกหกร้อยนะหกศูนย์ศูนย์เลยออกหกศูนย์ศูนย์แล้วก็เอาหก หก คูณสองหกสองเป็นสิบสอง แล้วบวก หน่วยครั้งที่สี่เลขหกแล้วก็หนึ่งคงที่ไอ้ตรงนี้ออกสี่ห้าหกเลยออกเรียงเลยนะสี่ห้าหกเอาหกมานะ สองกับหกเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งได้เก้าศูนย์หนึ่งออกเก้าเจ็ดเก้าใช่ไหมอันนี้ก็ยังเข้าอยู่เลขเก้า อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวไหนที่เราเล่นไม่ได้เราก็เลี่ยงได้นะคะเพราะว่ามันก็ไม่ทราบจะมาทางสูตรไหนเนาะ ตัวไหนอั้นเราก็ย้ายไปทางอื่น อาจารย์กำลังหาอยู่นะถ้าหาได้จะรีบลงให้เนาะ ตอนนี้ก็ทำกี่สูตรกี่สูตรก็ได้แต่เลขแปดสองนะท่านผู้ชม แปดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองอยู่ประมาณนี้นะ ต่อมามาดูงวดที่เราจะใช้นะ ที่ออก เก้าเจ็ดเก้าเราก็มาดู ร้อยครั้งที่หนึ่ง ก็คือ ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสี่เลยตรงที่ออกเก้าเจ็ดเก้านะแล้วก็ออกหกหนึ่งเนี่ยงวดปัจจุบันนี่แหละสี่ แล้วก็หน่วยครั้งที่อันนี้สี่คูณสองเป็นแปดแล้วก็หน่วยครั้งที่สี่เลขห้า อ่ะ สี่คูณสองเป็นแปดแล้วก็หน่วยครั้งที่สี่เลขห้าบวกกับหนึ่งคงที่ทำเหมือนกันทุกงวด แล้วบวกกันแปดกับห้าเป็นสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าแล้วก็ห้าบวกหนึ่งเป็นหกเนี่ยได้สี่ห้าหกนะ ตอนที่อาจารย์เคยจับสามตัวตรงนะฮะของ สูตรครบสามตัวตรงของ เอ่อสูตรระยะสั้นนะคะที่ได้เอ่อ งวดก่อนได้เก้าเจ็ดเก้าใช่ไหมมาตรงๆเลยแต่งวดนี้มันจะอยู่ในแนวทางของเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าโดยเฉพาะเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดแปดเก้าโดยเฉพาะเลขเจ็ด มีบางสูตรนะที่ได้ตรงก็คือเจ็ดแปดสองนี่นะเจ็ดแปดสองนะ อันนี้มันไม่มีเลขเจ็ดใช่ไหมไม่มีเจ็ดอันนั้นมันเจ็ดแปดเก้าอันนี้สี่ห้าหกเห็นไหมอันนี้ก็เดินอยู่ไม่ใช่ไม่เดินนะโอกาสการเข้าเอา ใครจะชอบแนวทางของสูตรไหนก็เลือกเอาตามสบายเลยนะ อันนั้นเขาอั้นเราก็มาย้ายมาทางนี้ก็ได้นะเดี๋ยวอาจารย์วางให้ ใหม่อีกสักคลิปหนึ่งเนาะคนละสูตรกับแบบนี้นะแต่เลขได้ทำนองนี้เลยจะเป็นเลขไหนติดตามไว้นะคะจะมีแค่สองตัว สองตัวมาตัวนะ ก็เข้าในแนวทางของหลักร้อยหลักหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยแบบสามชุดตรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองลองเช็คดูก่อนเนาะ อาจารย์ก็จำแนวทางไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ และอย่างหนึ่งนะมันจะมีบางตัวที่แบบอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้เป็นเก้าเจ็ดเก้าแต่มันจะเป็นแบบเก้าเก้าเจ็ดนะหรือว่าเจ็ดเก้าเก้าลักษณะแบบนี้แต่มันจะมาเป็นสามกลับนะคะมีอยู่งวดงวดที่ออกเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหำหามแบบนี้นะคะ อ่าใครเลือกตัวไหนนะ สี่ห้าหกนี่นะ อาจารย์อาจารย์ก็ เต็งๆเลขห้าไว้มั่งเหมือนกันเนาะ ห้านี้ก็น่าสนใจนะท่านผู้ชม ห้านะลองจากเลขเจ็ดเลย ที่มันเจ็ดแปดสองเนี่ยจะเป็นตัวห้านี่ก็ได้แต่จะห้าอะไรนะคะ ตอนนี้เนาะ หาทางใหม่เนาะมันไม่ชนของเก่านะ แต่เลขเหล่านี้เราก็คัดเลือกไว้มั่งแล้วแหละนะแต่ว่าเราก็ลองมาเช็คดูว่าสูตรมันมีจริงนะคะเนี่ยสอนให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะรอผลว่า ไอ้สี่ห้าหกจะติดไหมหรือจะเป็นหกเจ็ดแปด มันไม่ชนกันนะ รอผลอันนี้ก็ไม่ใช่ระยะสั้นเนาะก็ยาวอยู่นะแปดงวดเนี่ยสามตัวเดินดีนะรอผลวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเจ็ดนะ ใส่ มีดีปกติอาจารย์จะเขียนไว้ก่อนนะเนี่ย อันนี้ทำเสร็จแล้วก็รีบลงเลย บางท่านก็ วิตกกังวลเนาะว่าเอ๊ะจะเล่นแบบไหนดีใช่ไหมตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนู้นก็ไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้ อ่าก็มีอย่างเดียวคือไม่ต้องเล่นเนาะแล้วก็รอดูว่ามันจะมาตัวไหนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันจะต้องมีการหลุดบ้างนะคะเขาแล้วเขาไปคำหาเลขใหม่อย่างเงี้ยจะเล่นง่ายแต่ถ้าเลขของเก่ามันเข้าแล้วเราตามต่อนะ คราวนี้ล่ะมันลำบากตรงนี้แหละ ไอ้ที่เราลำบากทุกวันนี้เพราะว่างวดที่แล้วมันเข้าไอ้เก้าเจ็ดเก้าเนี่ยนะคะตัว ตัว สูตรระยะสาม สามตัว ชุดประมาณสาม สามชุดหกชุด หรือว่าเก้าชุดอ่ะมันเข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชม หลายสูตรเลยนะทำไม่เหมือนกันนะ แต่มันก็จะลงทำนองที่เป็น เอ่อ เจ็ด แปด สองเนี่ยโหได้เยอะหลายสูตร เพราะฉะนั้นมันก็เลย ก็เลยอั้นว่าง่ายๆเนาะ เนี่ย ลำบากเลยเนาะ เห็นมีคนคอมเมนต์มาบอกแม้แต่วิ่งก็ยังไม่ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็ รู้ทำไงเนาะ ลองไปวิ่งตัวที่เขารับกันแล้วกันเนาะ ถ้าแปดไม่ได้ ไอ้ถ้าเป็นอมตะตลอดชีพมันจะเป็นแปดหนึ่งสี่นะ แต่อาจารย์ก็ฟันไปที่แปด ถ้าแปดไม่มา ตัวรองจากแปดก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขสี่นี้ไม่น่านะคะ เพราะว่ามันเป็นดับระยะยาวเนาะ จะเป็นแปดกับหนึ่งนะ และไอ้สูตรเลขนิมิตนี่ก็ ถ้าเลขสองไม่ใช่ก็จะเหลือเลขหกกับเลขเก้า ลองเลือกดูนะคะ แต่สองเนี่ยไม่น่าอั้นนะ อั้นน่าจะอั้นแต่เลขแปดเนาะ อาจารย์คิดว่าน่าจะอั้นแต่เลขแปด แปดไม่ได้ก็ย้ายมาเป็นสองก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าร้อยมาลัย ร้อยมาลัยก็ได้สองเหมือนกัน ใช่ไหม ร้อยมาลัยตัวเดียวนะ ลองร้อยดูเนาะ เก้า เนี่ยอย่างเงี้ย วิธีการ เก้านี่ก็เป็นหกเนี่ย หก หกก็เป็นสองเนี่ย ตัวเนี้ย ใช่ไหม ก็ได้ แล้วถ้าเอาตัวนี้กับตัวนี้บวกกันก็เป็นแปดอย่างเงี้ย งวดที่แล้วที่มันเข้าที่อาจารย์ลงให้เนี่ย ชุดนี้เลย ที่มันได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอย่างเงี้ย ถ้าแปดไม่ได้ก็หนีมาสอง หนีมาวิ่งสองอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้อ่ามันก็เข้ามาหลายงวดนะ มันก็เลยเป็นเลขดังไปสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ตามนี้เนาะ เราก็พยายามหาอยู่นะคะ ท่านผู้ชมนะ หาว่ามัน ถ้าตรงนี้มันอั้นเราจะหนีไปทางไหนดีอะไรอย่างนี้นะ แล้วขนาดลอตเตอรี่เมื่อวานนี้อาจารย์ลองไปสำรวจแผงโอ้โห ไม่มีเลยนะ เดินมองๆเล็งดูนะ แผงใหญ่ๆ ไม่มีลอตเตอรี่ไม่มีลงท้ายที่ ที่เป็นแปดทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะอยู่หลักไหนนะ โดยเฉพาะสิบหน่วยไม่เจอเลยนะคะ อ่า ตามนี้เนาะ อาจารย์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ